สวัสดีครับ กลับมาเจอกันในช่องแป๋งเคลียร์บอลนะครับ และเรื่องราวในคลิปนี้ผมจะขอแทรกคลิปนิดนึงเนาะเพราะว่าตอนนี้กำลังเป็นกระแสในเรื่องของโมซาลาห์ครับ เพราะว่าถ้าเลยช่วงนี้ไปแล้วเนี่ย อาจจะมีการเคลียร์กันได้ครับ หรือว่าอาจจะมีเหตุการณ์อะไรใหม่ๆเกิดขึ้นมา คลิปนี้ก็อาจจะไม่ได้ลงแล้ว เพราะว่ามันจะไม่อัปเดตนะครับ ดังนั้นเรื่องของ Rio Meets David Beckham ที่ผมได้สัญญากับเพื่อนๆเอาไว้เนี่ยว่าผมจะแปลย้อนหลังให้เนี่ยยังไงผมจะขอเลื่อนไปก่อนสัก 1-2 วันนะครับ ดังนั้นในวันนี้ครับก็จะมาที่เรื่องราวของโมซาลาห์กันก่อน พอดีว่าผมไปเจอคลิปของทาง TNT Sports ที่มีพิธีกรอย่างดาร์เรนเฟลเชอร์ครับ แต่ว่าไม่ใช่ดาร์เรนเฟลเชอร์ของแมนยูเนาะเป็นชื่อเดียวกันครับ แต่ว่าเป็นคนละคนกัน เขาได้มานั่งพูดคุยกับทางสตีเวนเจอร์ราร์ดสตีฟแม็กมานามาน และก็แอลลี่แมคคอยซึ่งก็จะเป็นการพูดถึงเรื่องราวของโมซาลาห์นั่นแหละครับ เพียงแต่ว่าในช่วงท้ายเนี่ยก็จะมีพูดถึงเรื่องอื่นด้วยอย่างเช่นเรื่องของสถานการณ์ของทีมลิเวอร์พูลแล้วก็ตำแหน่งแบ็คทั้งสองข้างของทีม รวมถึงเรื่องของฮูโกเอกิติเก้และก็อเล็กซานเดอร์อีซักด้วย แต่ว่าเรื่องราวของโมซาลาห์เนี่ยครับก็จะเยอะที่สุดประมาณ 60-70% เลยอ่ะก็ทั้ง 4 คนมีความคิดเห็นที่น่าสนใจนะครับ ยังไงก่อนจะไปรับฟังกันนะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม และถ้าพร้อมกันแล้วนะ เราไปรับฟังความคิดเห็นของทั้ง 4 คนกันได้เลยนะครับ เริ่มมาเนี่ยดาร์เรนเฟลเชอร์ก็ได้พูดเปิดรายการ ว่ายินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The Breakdown วันนี้เราจะมาพูดถึงสถานการณ์ของโมซาลาห์และก็สถานการณ์ของลิเวอร์พูลกัน วันนี้ในรายการของเรามี 2 ตำนานของลิเวอร์พูลมา นั่นก็คือสตีเวนเจอร์ราร์ดและก็สตีฟแม็กมานามาน และก็รวมถึงตำนานของโลกฟุตบอลอย่างแอลลี่แมคคอยซึ่งแอลลี่แมคคอยเนี่ยครับเขาเป็นอดีตนักเตะของทีมกลาสโกว์เรนเจอร์สเพียงแต่ว่าในตอนเนี่ยกลาสโกว์เรนเจอร์ก็เปลี่ยนชื่อเป็นเรนเจอร์สฟุตบอลคลับไปแล้วนะครับก่อนที่ดาร์เรนเฟลเชอร์จะได้เริ่มเลยครับบอกซีวีผมถามคุณก่อนเลย 2 สัปดาห์ก่อนเนี่ยคุณบอกว่าลิเวอร์พูลยังไม่ถึงขั้นวิกฤต แล้วตอนนี้ล่ะมันวิกฤตหรือยังสตีเวนเจอร์ราร์ดก็ได้ตอบว่าโอ้โหตอนนี้มันใกล้เคียงมากๆแล้ว คือผมไม่ชอบใช้คำว่าวิกฤตนะ แต่ว่าคำเดียวที่ผมนึกออกในตอนนี้ก็คือมันแย่ลงหรือเปล่า การคุยกันระหว่างซาร่ากับอาร์เนอร์มันแย่ลงไหม และก็รวมถึงการพูดคุยระหว่างตัวเขากับริชาร์ดฮิลแล้วก็คนอื่นๆด้วย คือสิ่งที่พวกเราเห็นเนี่ยมันเป็นเพียงแค่ภายนอก แต่บางครั้งเรื่องราวภายในมันแย่กว่านั้นเยอะมาก ผมเคยเห็นมากับตา และผมก็เคยอยู่จุดตรงนั้นด้วย ผมเคยเจอแบบนี้กับหลุยส์ซัวเรสมาแล้ว ในตอนที่เขานั้นมีปัญหากับแบรนแดน โรเจอร์สแบบประชันหน้ากันตัวต่อตัวเลย ผมเห็นมาหมดแล้ว และผมก็ต้องคอยเป็นคนกลางให้ เพราะว่ามันไม่เป็นผลดีต่อใครเลย และตอนนี้สิ่งที่มันได้เกิดขึ้นกับโมซาลาห์มันก็ไม่เป็นผลดีต่อใครเช่นเดียวกัน และตัวผมเองผมก็เคยเป็น ผมโมโหสุดๆเลยในตอนที่โดน drop ในเกมที่เจอกับแมนยู ผมได้ไปนั่งกินข้าวอยู่ที่บ้านของแบรนแดน โรเจอร์ส และโรเจอร์สก็พูดจาปากหวานเลยนะ บอกเฮ้ยสตีฟ คุณเนี่ยซ้อมได้ดีมากเลยนะ คุณมีอนาคตที่จะสามารถเป็นสตาฟให้ผมได้เลยแต่ว่าหลังจากนั้นผมดันไปทำตัวเหมือนกับซาร่าในเวอร์ชัน30 วินาทีในเกมที่เจอกับแมนยูผมถูกเปลี่ยนตัวลงไปและก็ลงไปเตะโดนใบแดงไล่ออกเลยคือมันไม่มีใครสมบูรณ์แบบนักฟุตบอลทุกคนเคยขาดสติเคยทำอะไรตามอารมณ์และสุดท้ายก็ต้องมานั่งคิดว่าผมไม่น่าทำแบบนั้นเลยและผมก็เชื่อว่าเมื่อเรื่องนี้มันผ่านไปแล้วโมเขาจะกลับมาคิดว่าตอนนั้นเขาไม่น่าจะพูดแบบนั้นไปเลยหรือว่าตอนนั้นไม่น่าจะหัวร้อนเลยแต่สุดท้ายที่สุดแล้วลิเวอร์พูลจำเป็นต้องทำให้โมซาลาห์กลับมาฟอร์มดีให้ได้กลับมายิงประตูให้ได้เพราะว่าเขาคือคนที่เก่งที่สุดคือตัวจบสกอร์ที่ดีที่สุดและเขาจะสามารถช่วยให้ทีมหลุดพ้นจากช่วงเวลานี้ได้และในสถานการณ์แบบนี้ผมขอถามเลยว่าใครมันได้ประโยชน์จากเรื่องนี้บ้างดาร์เรนเฟชเชอร์ครับเขาก็ได้ถามขึ้นมาว่าเอาแล้วใครกันล่ะที่จะเป็นคนที่สามารถเปลี่ยนสถานการณ์ตรงนี้ได้เจอราร์ดก็ได้บอกว่าทุกคนต้องมีการคุยกันอย่างจริงจังทุกฝ่ายต้องกลับมานั่งที่โต๊ะเดียวกันให้ได้ดาร์เรนเฟชเชอร์ก็บอกว่าอ้าวแล้วตอนที่กรณีของหลุยส์โซเลสล่ะคุณเป็นคนกลางมาให้แล้วด้วยนี่เจอราร์ดเขาก็ได้บอกว่าในตอนนั้นน่ะคือผมคิดว่าสิ่งที่หลุยส์โซเลสพูดมันไม่เป็นผลดีสิ่งที่ผมพูดมันก็ไม่เป็นผลดีและสิ่งที่เจ้าของสโมสรพูดมันก็ไม่เป็นผลดีเช่นเดียวกันมันไม่มีอะไรดีเลยและคนที่เสียใจที่สุดก็คือแฟนบอลนี่แหละเพราะว่าพวกเขานั้นคือคนที่สำคัญที่สุดและแฟนบอลจำนวนมากในตอนนี้ก็ไม่โอเคกับสิ่งที่ซาร่าพูดมันมีอยู่ 1-2 ประโยคที่ทำให้ทุกอย่างมันปั่นป่วนแต่ผมก็เข้าใจนะโมเขาไม่ชอบการตกเป็นตัวสำรองเรื่องนี้ผมให้เกียรติเขานะผมเข้าใจเขาเลยแม็กกาก็ได้พูดขึ้นมาว่าเขาก็คิดแบบนั้นเหมือนกันเจอราร์ดก็พูดต่อครับบอกว่าเพราะว่าถ้ามีคนออกมาพูดประมาณว่าเฮ้ยผมโอเคกับการนั่งเป็นตัวสำรองผมไม่ต้องลงเล่นเป็นตัวจริงก็ได้แบบนั้นน่ะผมจะคิดในทันทีเลยว่าโอเคไอ้นี่แม่งคงแค่จะมารับเงินไม่ happy อะไรไม่สนใจอะไรอีกแล้วแต่ในกรณีของโมซาลาห์ความจริงก็คือเขาไม่โอเคเลยที่เขาไม่ได้ลงเล่นผมให้เกียรติเขามากๆนะในจุดนี้เขาอยากจะช่วยเหลือทีมแต่มันก็มีอยู่แค่ 2-3 ประโยคที่เขาบอกว่าเขานั้นเป็นแพ้รับบาปอันนั้นน่ะผิดและเขาจำเป็นต้องถอยออกมาจากตรงนั้นสักหน่อยเรื่องนี้เขาควรจะคุยกับผู้จัดการทีมโดยตรงและตอนนี้ผมก็คิดว่ามันจะต้องมีเวอร์จิลฟานไดมายืนระหว่างกลางแล้วก็พูดว่าเรามาเคลียร์เรื่องนี้ให้จบๆไปไม่ใช่แค่ผลประโยชน์ของนักเตะไม่ใช่แค่ผลประโยชน์ของสโมสรแต่เป็นผลประโยชน์ของแฟนบอลสตีฟแม็กมานามานก็ได้บอกว่าพวกเราเห็นตรงกันว่า3เกมที่เขานั้นถูก drop ไปเราต่างคิดว่าเขาควรจะได้เล่นอย่างน้อยสัก1เกมเจอราร์ดก็บอกว่าใช่ในเกมกับลีดส์เนี่ยเขาน่าจะได้ลงเล่นอันนี้ชัดมากๆแม็กก้าก็บอกว่าใช่เกมเจอกับลีดส์เนี่ยเขาน่าจะได้ลงและการโต้ตอบแบบนั้นน่ะมันไม่ช่วยอะไรใครเลยผมไม่รู้ว่ามีใครให้คำแนะนำเขาหรือเปล่าแต่ว่าคำพูดหลังเกมของเขาในครั้งนี้มันเป็นการออกมาพูดที่ผิดเวลาอย่างชัดเจนมากๆผมไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงเลือกจะพูดตอนนี้ ทั้งที่อีกเพียงแค่ 7 วัน เขาจะไปเล่นแอฟคอนอยู่แล้วอัลลี่แมคคอยส์เขาก็บอกว่าผมไม่คิดว่าเขาซื่อหรือว่าไม่รู้เรื่องหรอก ผมว่ามันมีการเตรียมตัวไว้ก่อน ผมว่าเขาคิดไว้อยู่แล้วซาร่าเป็นคนที่ฉลาดมาก เขาไม่ค่อยได้ให้สัมภาษณ์อยู่แล้ว ดังนั้นพอเขาพูด นั่นมันก็แปลว่าเขารู้ตัวดีว่าเขากำลังทำอะไรอยู่ สิ่งแรกเลยก็คือกัปตันผู้จัดการทีม และก็โมซาร่าจะต้องมานั่งคุยกัน เพราะคนที่ได้ประโยชน์มันก็คือสโมสร ไม่ใช่ใครคนใดคนหนึ่งไม่ใช่อาร์เนอร์สล็อตไม่ใช่เวอร์จิลฟานไดไม่ใช่โมซาร่าแต่มันคือลิเวอร์พูลเจอราร์ดก็บอกว่าลิเวอร์พูลจะแข็งแกร่งขึ้นแน่ๆ ถ้าทุกฝ่ายนั้นหาจุดร่วมกันได้อัลลี่แมคคอยส์ก็ได้บอกว่าใช่เห็นด้วยเลยสตีเวนเจอร์ราร์ดก็บอกว่าและซาร่าจะพูดว่าโอเค ผมไม่น่าจะพูดแบบนั้นไปเลย ผมไม่น่าจะพูดตอนที่ผมอารมณ์ขึ้น แต่ว่าผมก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งผมก็มีอารมณ์เหมือนกัน และมาถามต่อว่าถ้างั้นอะไรคือทางออกที่ดีที่สุดล่ะ อะไรที่มันสามารถแก้ปัญหาได้เร็วที่สุด ที่จะสามารถช่วยสโมสรและช่วยแฟนบอลได้อัลลี่แมคคอยส์ก็ได้พูดขึ้นมาครับบอกว่าผมเข้าใจเลยนะ ว่าทำไมโมซาร่าเนี่ยถึงไม่ถูกใส่ชื่ออยู่ในทีม บางทีมันอาจจะต้องมีช่วงเวลาของการพักอารมณ์กันบ้าง ทางผู้จัดการทีมและก็ตัวของโมซาร่าเองจะต้องใจเย็นลงก่อน เหมือนกับว่าโอเค เกมนี้คุณไม่ต้องมาต่างคนต่างอยู่ไป ก่อนที่สตีเวนเจอร์ราร์ดจะได้พูดเสริมขึ้นมาครับบอกว่าจาก 2-3 ประโยคที่มันได้เป็นประเด็น เขาน่าจะต้องเรียนรู้ถึงบทเรียนจากมันเหมือนกันอัลลี่แมคคอยก็บอกว่าใช่ เขาควรจะได้รับบทลงโทษเล็กๆ เพื่อให้ได้รู้สึกอะไรบ้างดาร์เรนเฟชเชอร์ก็บอกว่าในมุมของคนเป็นกลางเนี่ยจากการที่คุณไม่ได้เชียร์ทีมไหนเป็นพิเศษเลย คุณคิดยังไงกับสิ่งที่ซาร่าเขาพูด ชอบไหมที่เขาออกมาพูดอะไรแบบนี้อัลลี่แมคคอยก็บอกว่าไม่เลย ทั้งสิ่งที่เขาพูด และก็รวมถึงวิธีที่เขาพูด ผมไม่ชอบทั้งคู่ แต่ว่าผมก็เข้าใจนะ ว่าเขาคิดยังไง แต่ผมคิดว่ามันผิดจังหวะ และก็ผิดวิธีมากๆ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือสโมสรฟุตบอล สโมสรเอง ไม่ว่าเราจะเชียร์ทีมไหนก็ตาม สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือสโมสรแต่ผมคิดว่าสิ่งที่เขาทำมันไม่สามารถช่วยอะไรทีมได้เลย ไม่ช่วยเลยแม้แต่นิดเดียว คือผมเข้าใจว่าเขาอยากจะลงเล่น อยากจะยิงประตู อยากจะมีส่วนร่วม แต่ถ้าเราแยกคำพูดของเขาออกมาดูดีๆแล้ว มันมีหลายจุดที่ผิดมากๆ อย่างเช่นคำว่าสโมสรโยนความผิดให้กับผม อันนี้โม สโมสรไม่ได้โยนความผิดให้คุณเลยนะ ผู้จัดการทีมเขาแค่ drop คุณ ซึ่งผมคิดว่ามันถูกต้องด้วย เพราะว่าฟอร์มของคุณมันไม่ดี มันคือเรื่องของฟอร์มการเล่น มันคือเรื่องของในสนาม มันไม่ได้มีใครหักหลังอะไรคุณเลย และอีกประโยคนึงก็คือ ดูสิ ผมทำอะไรให้กับสโมสรไปบ้าง คือคุณยอดเยี่ยมมากนะ ตลอด 15-20 ปีที่ผ่านมา คุณเป็นหนึ่งในนักเตะที่เก่งที่สุดที่ผมนั้นเคยเห็นจริงๆ แต่สโมสรลิเวอร์พูลก็ทำอะไรให้กับคุณมากเหมือนกัน ไม่ใช่มีแต่คุณที่ให้กับสโมสรฝ่ายเดียว และบอกตรงๆเลยนะ ผมสงสารอาร์เนอร์สล็อตมาก เขาเจอกับช่วงเวลาที่ยากลำบากอยู่แล้ว และเรื่องนี้มันก็เหมือนกับเป็นการเติมเชื้อไฟเข้าไปอีก โดยตอนเนี้ยครับผมแม่งหลุดหัวเราะมาตรงที่เสียงของอัลลี่แมคคอยอ่ะจากตอนแรกมันก็เบาๆอยู่แล้วครับพูดนิ่งๆแต่พอพูดถึงเรื่องของสโมสรโยนความผิดให้กับผมเสียงมันก็เริ่มดังขึ้นครับและพอมาถึงเรื่องที่บอกว่าดูสิผมทำอะไรให้กับสโมสรบ้างเสียงโอ้โหเสียงเขาเนี่ยมันดังแบบมันดังมาเลยอ่ะมันประมาณแบบแกคงยิ่งพูดยิ่งโมโหครับเริ่มจะของขึ้นผมฟังแม่งก็ขำนะแบบไอ้เหี้ยแม่งของขึ้นว่ะก่อนที่ดาร์เรนเฟชเชอร์ครับเขาจะได้พูดขึ้นมาว่าเอ๊โมซาลาห์เนี่ยเขาอยู่ที่นี่มากี่ปีแล้วนะ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าใครตอบขึ้นมาคิดว่าน่าจะเป็นสตีฟแม็กมานามานเขาได้ตอบขึ้นมาว่า8ปีดาร์เรนเฟชเชอร์ก็ได้พูดขึ้นมาว่า8ปีเขาแทบไม่เคยฟอร์มตกเลยแล้วอยู่ดีๆฟอร์มตก2เดือนตอนที่ทั้งทีมเนี่ยมันแย่พอๆกันแต่แล้วตัวเขากลับกลายเป็นคนที่ต้องคอยแบกรับแรงกดดันทั้งหมดนี่มันอาจจะเป็นเหตุผลที่เขานั้นพูดว่าผมทำอะไรให้กับสโมสรมามากมายแต่มันกลับโยนทิ้งไปหรือเปล่าอัลลี่แม็กคอยก็บอกว่ามันไม่สำคัญเลยถ้าคุณมีผลงานที่ตกลงคุณก็จะไม่ได้ลงเล่นแต่ถ้าคุณจะได้ลงเล่นมันก็ไม่ใช่เพราะว่าคุณมีผลงานที่ดีมาตลอด8ปีแต่มันจะต้องเป็นเพราะผลงานในปัจจุบันที่มันทำให้คุณนั้นคู่ควรกับการได้ออกสตาร์ทเป็น11ตัวจริงนี่แหละมันก็คือหลักการของฟุตบอลสตีเวนเจอร์ราร์ดก็บอกว่าผมเห็นด้วยนะแต่ว่าผมก็เข้าใจในมุมของโมซาลาห์เหมือนกันเพราะว่านี่เป็นครั้งแรกเลยที่เขานั้นฟอร์มตกและเขาก็คิดว่าช่วงเวลานี้แหละที่ผมนั้นต้องการผู้จัดการทีมต้องการสโมสรต้องการคนช่วยผมมากที่สุดแต่เขาอาจจะรู้สึกว่าเขาไม่ได้รับสิ่งนั้นซึ่งถ้ามองว่าฟอร์มตกเป็นครั้งแรกในรอบ8ปีมันถือว่ามันน่าทึ่งมากๆดาร์เรนเฟชเชอร์ก็ได้ถามขึ้นมาครับบอกว่าและคิดว่ามันสามารถแก้ได้ไหมเพราะว่าหลายคนคิดว่าพอไปแอฟคอนแล้วอ่ะรอบนี้คือจบเลยเขาจะไม่กลับมาที่ลิเวอร์พูลอีกแล้วสตีเวนเจอร์ราร์ดก็ได้ตอบขึ้นมาว่าถ้ามันไม่มีอะไรแย่ไปมากกว่าสิ่งที่เราเห็นหรือว่าสิ่งที่เรารู้ในตอนนี้ผมคิดว่ามันสามารถแก้ไขได้ก่อนที่สตีฟแม็กมานามานเขาจะได้ยกตัวอย่างในช่วงเวลาที่เขาอยู่กับเรอัลมาดริดครับเขาได้พูดขึ้นมาว่าเฮ้ยเฟล็กผมเคยเจอเรื่องคล้ายๆกันนะกับนิโคล่าอาเนลกาเขาย้ายมาเรอัลมาดริดในตอนตลาดใกล้จะปิดแล้วก็บ่นว่าเขาไม่ได้รับโอกาสเพราะว่าในตอนนั้นทีมของเรามีลาอูลและก็มอเรนเตสยืนหน้าอยู่มันก็อาจจะมีส่วนจริงๆอะแหละแต่ว่าเขาบ่นหนักมากเขาบ่นหนักมากจนโดนไล่ออกจากทีมชุดใหญ่โดนแยกซ้อมเป็นเดือนๆอยู่กับทีมแค่ 3-4 เดือนเขาก็ถูกมองว่าเป็นตัวปัญหาแต่ว่าสุดท้ายสโมสรก็เอาเขากลับมาให้ลงเล่นในรอบรองชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเจอกับบาเยิร์นซึ่งเขายิงได้ทั้งเหย้าและเยือนแถมในนัดชิงก็ได้ลงเล่นเราชนะและหลังจบฤดูกาลอเนลกาถูกขายทันทีสิ่งสำคัญที่ต้องทำก็คือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับทีมเพราะถ้าสามารถดึงโมกลับมาได้ให้เขากลับมาเป็นส่วนหนึ่งของทีมได้มันจะสามารถช่วยทั้งลิเวอร์พูลและจะสามารถช่วยตัวเขาได้ด้วยผมไม่ได้จะบอกว่าลิเวอร์พูลจะประสบความสำเร็จในซีซั่นนี้แต่ลิเวอร์พูลจะดีขึ้นจากจุดที่เป็นอยู่ในตอนนี้อย่างแน่นอนและมันจะสามารถช่วยฟื้นฟูภาพลักษณ์ของเขาได้ด้วยเพราะว่าในตอนนี้ความเป็นตำนานของเขามันก็เริ่มจะมีรอยแผลเป็นแล้วแถมรอยแผลเนี่ยมันก็เยอะมากๆด้วยเช่นกันดาร์เรนเฟชเชอร์ก็บอกว่าประโยคที่แรงที่สุดในการให้สัมภาษณ์ของโมซาลาห์เนี่ยมันก็คือแต่ก่อนผมมีความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้จัดการทีมแต่ว่าตอนนี้มันไม่มีแล้วนี่คือเขาโยนความผิดไปให้กับอาร์เนอร์สล็อตแบบเต็มๆเลยนะสตีเวนเจอร์ราร์ดก็บอกว่าอันนี้มันคืออารมณ์ล้วนๆเลยก่อนที่แม็กกาจะออกมาพูดว่าเฮ้ยคุณก็เคยงอนบ่อยเหมือนกันนะแต่ก็เอาจริงๆแหละ มันเป็นเรื่องที่คนเราอ่ะ มันเป็นเรื่องที่สามารถเกิดขึ้นได้คือคนเราอะทะเลาะกันได้ง่ายมากแต่สุดท้ายคุณก็แค่ต้องพูดคำว่าขอโทษนะผมไม่ควรจะพูดอะไรแบบนั้นออกไปเลยและอีกฝ่ายหนึ่งก็พูดว่าโอเคถ้างั้นเรามาคุยกันแล้วก็เดินหน้าต่อแค่นั้นเลยสตีเวน เจอร์ราร์ดครับเขาก็ได้บอกว่าซาร่าเนี่ยเป็นคนที่แคร์มากๆนะเขาอยากจะลงเล่นเขาเจ็บปวดทุกครั้งที่ไม่ได้ลงสนามผมเคยอยู่กับนักเตะที่ไม่แคร์อะไรกับเรื่องพวกนี้เลยและก็กลุ่มคนนั่นแหละที่ผมนั้นไม่เข้าใจแต่ซาร่าเขาเป็นแบบนี้เพราะว่าเขาเป็นซาร่าคนระดับเนี่ยสมองพวกเขาเนี่ยจะมีลักษณะเดียวกันหมดหมกมุ่นสุดๆต้องลงเล่นทุกนาทีต้องยิงประตูให้ได้จะต้องมีตัวเลขเหมือนกับที่ฮาลันในตอนนี้ที่ยิงไม่หยุดนักเตะพวกนี้จะมี mindset แบบนี้แหละที่มันทำให้เขานั้นเป็นคนพิเศษอัลลี่แม็คคอยส์ก็ได้บอกว่าผมคิดว่าเขารู้อยู่แล้วว่าเขาจะทำอะไรแต่ผมไม่เชื่อว่าเขาจะสามารถคาดการณ์ผลกระทบได้ทั้งหมดดาร์เรนเฟลเชอร์ก็ได้บอกว่าและสุดท้ายเนี่ยมันมีโอกาสไหมที่ทางสล็อตกับซาร่าจะโดนลุมด่าเหมือนกันทั้งคู่สตีเวน เจอร์ราร์ดก็ได้บอกว่าผมคิดว่าสล็อตไม่โดนอะไรหรอกเพราะว่าเขามีสิทธิ์เลือกทีมตามที่เขาคิดว่าเหมาะสมที่จะสามารถพาทีมเอาชนะในเกมต่อไปได้เขาไม่ได้ทำอะไรผิดร้ายแรงเลยซาร่าอาจจะเห็นต่างเพราะว่าเขาอยากจะลงสนามมากส่วนสล็อตที่เขาโดนกดดันในตอนเนี้ยมันเป็นเพราะผลการแข่งขันไม่ใช่เพราะดราม่ากับโมซาร่าในสัปดาห์นี้ส่วนซาร่าในตอนนี้ก็โดนวิจารณ์จากบทสัมภาษณ์นั้นเพราะว่า 2-3 ประโยคที่มันดูเกินไปหน่อยอัลลี่แมคคอยส์ก็ได้บอกว่าใช่ในแง่ของฟุตบอลแล้วเนี่ยผู้จัดการทีมจะมีความผิดเพียงแค่อย่างเดียวนั่นก็คือคุณไม่สามารถเอาชนะเกมได้มากพอก่อนที่ดาร์เรนเฟลเชอร์จะได้ถามถึงการเบรกพักไปเล่นให้กับทีมชาติในศึกแอฟคอนครับว่ามันมีข้อดีข้อเสียอะไรหรือเปล่าสตีฟแม็กมานามานก็ได้บอกว่ามันเป็นข้อดีส่วนอัลลี่แมคคอยส์เนี่ยบอกว่ามันเป็นข้อเสียและตอนนี้ครับ <laughs> และตอนนี้ทั้งแม็กก้ากับแมคคอยส์เนี่ยครับเถียงกันเสียงดังมากโต้กันไปโต้กันมาฟังไม่รู้เรื่องก่อนที่สตีเวน เจอร์ราร์ดจะพูดแทรกขึ้นมาเพื่อเป็นการห้ามทัพครับบอกว่าโอเคเรามาคุยกันแบบเหตุผลกันกักโปเจ็บเคียซ่าไม่สบายซาร่านั่งอยู่บ้านและประเด็นก็คือถ้าเขารู้สึกอย่างที่เขาพูดจริงๆเขาควรไปพูดกับสล็อตในแบบปิดห้องคุยกัน2ต่อ2ไม่ต้องมาพูดออกสื่อขนาดนี้ตอนนี้ไม่ว่าจะขอโทษหรือไม่ขอโทษมันต้องคุยกันที่หลังบ้านทั้งหมดดาร์เรนเฟลเชอร์ก็บอกว่าโหประเด็นมันเยอะมากเลยนะมันไม่ได้มีเพียงแค่ประโยคเดียวที่จะต้องมานั่งเคลียร์กันนะแม็กกาก็ได้บอกว่ามันคุยกันได้หมดแหละไม่ต้องแก้ทุกคำหรอกแค่ 2-3 ประเด็นหลักๆก็พอแล้วอัลลี่แมคคอยส์ก็ได้บอกว่ามันไม่ใช่สถานการณ์ที่ดีเลยแต่เขาควรจะออกมาพูดประมาณว่าผมผิดไปแล้วผมขอโทษแต่ที่ผมพูดไปก็เพราะว่าผมแคร์ทีมมากๆผมอยากจะกลับมาอยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุดช่วงนี้ผมอาจจะเล่นได้ไม่ดีแต่ผมก็รักสโมสรผมก็เลยพูดแรงไปผมผิดเองพูดแค่เนี่ยผมว่ามันก็เพียงพอแล้วพอแม็กกาฟังจบครับแม็กกาก็บอกโอ้โหถ้าจะพูดแบบนี้นะก็คือให้ขอโทษแม่งหมดทุกอย่างนั่นแหละคือทุกคนน่ะก็ต้องสู้เพื่อสิ่งเดียวกันหมดนั่นแหละซึ่ง หลังจากเนี้ยครับผมก็ฟังไม่ออกแล้วเพราะว่าตอนนี้ทั้ง4คนแม่งพูดมั่วหมดเลยต่างคนต่างพูดแทรกกันไปแทรกกันมายิ่งพูดยิ่งเสียงดังขึ้นเรื่อยๆฟังไม่รู้เรื่องครับก่อนที่เจอร์ราร์ดจะได้พูดขึ้นมาว่าถ้าทีมสามารถกลับมาชนะได้อีกครั้งหนึ่งโดยมีซาร่าอยู่ในฟอร์มแบบเดิมมันก็จบกับคำว่าวิกฤตสำหรับผมมันคือสถานการณ์ที่ทีมนั้นหลุดจากเป้าหมายไปไกลมากๆแต่ตอนนี้ถ้าลิเวอร์พูลนั้นสามารถเอาชนะได้ 2-3 เกมติดกันก็สามารถกลับไปลุ้น top four ได้แล้วดาร์เรนเฟลเชอร์ก็ได้พูดขึ้นมาครับบอกว่าแต่ณตอนเนี้ยมันเหมือนจะอยู่ในจุดต่ำสุดแล้วนะนักเตะซูเปอร์สตาร์ของทีมหนึ่งในตำนานตลอดกาลเพิ่งจะให้สัมภาษณ์อะไรแบบนี้ไปผู้จัดการทีมก็กดดันลงเล่นก็ไม่ชนะอีกถ้าโมซาลาห์เขาขอโทษก่อนจะไปแอฟคอนเนี่ยคุณคิดว่ามันจะจบจริงๆหรอคือมันอาจจะสามารถพลิกสถานการณ์จากด้านลบมหาศาลให้กลายเป็นการรวมพลังครั้งใหญ่ได้ไหมแบบทีมจะสามารถกลับมาจับมือกันใหม่ได้อาลีแมคคอยส์ก็ได้บอกว่าแน่นอนมันสามารถทำให้ทีมนั้นฮึกเหิมได้อันนี้แหละมันคือสถานการณ์ในอุดมคติเลยก่อนที่สตีเวนเจอร์ราร์ดครับจะได้พูดบอกว่าผมเคยทำแบบนี้หลายครั้งแล้วกับหลุยส์ซัวเรสหาพื้นที่ตรงกลางให้เจอและก็พูดกันตรงๆว่าตั้งใจใหม่ก้มหน้าก้มตาเล่นให้ดีและสุดท้ายหลุยส์ซัวเรสก็กลับมาโหดอีกครั้งหนึ่งและแม่งก็โคตรโหดด้วยจากนั้น6เดือนเขาก็ย้ายไปบาร์ซ่าทุกคน happy กันหมดยกเว้นแฟนลิเวอร์พูลที่ไม่ต้องการให้เขาย้ายก่อนที่แม็กกาจะพูดขึ้นมาครับว่าสำหรับซัวเรสอะยังไงสักวันมันก็ไปอยู่ดีก่อนที่สตีเวนเจอร์ราร์ดเขาจะพูดแซวดาร์เรนเฟลเชอร์ครับบอกว่าถ้าเรื่องนี้มันยังลุกลามอยู่เนี่ยผู้คนก็จะเติมเชื้อไฟกันเข้าไปเรื่อยๆและคนที่ชอบที่สุดเนี่ยก็น่าจะเป็นนายนั่นแหละเฟร็ดก่อนที่ทุกคนในโต๊ะเนี่ยครับจะระเบิดเสียงหัวเราะออกมาดังลั่นมากๆคือสาเหตุที่ สตีเวนเจอร์ราร์ดเขาไปแซวดาร์เรนเฟลเชอร์เนี่ยครับก็เพราะว่าดาร์เรนเฟลเชอร์เนี่ยเขาเป็นสื่อแบบเป็นสื่อจริงๆเลยครับและก็อย่างที่ทุกคนรู้แหละครับว่าสื่ออังกฤษเนี่ยโอ้โหพวกเขาแม่งชอบเรื่องราวดราม่าแบบสุดๆอ่ะก่อนที่ดาร์เรนเฟลเชอร์จะพูดไปหัวเราะไปครับก็บอกว่าผมรู้ตัวเพราะว่าเดี๋ยวตอนท้ายรายการเนี่ยเรื่องของโมซาลาห์ที่เราได้คุยกันมันเนี่ยก็จะโดนโยนมาเป็นความผิดของผมแน่นอนและทุกคนก็ระเบิดเสียงหัวเราะกันออกมาอีกรอบหนึ่งก่อนที่สตีเวนเจอร์ราร์ดจะได้บอกว่าเวลาดูทีมที่มีฟอร์มห่วยยาวๆเนี่ยแฟนบอลก็จะเริ่มบ่นว่ามันไม่มีใครแคร์ทีมเลยพวกนี้แม่งเล่นแบบรับเงินไปวันๆไม่มีใครสนใจอะไรอีกแล้วแต่ว่าสำหรับเราอย่างน้อยที่สุดอะพวกตัวหลักของทีมผมว่าเขาแคร์นะอย่างซาร่าเนี่ยเขาแคร์ทีมมากๆดาร์เรนเฟลเชอร์ก็บอกว่าโอเคงั้นถามภาพใหญ่เลยถ้าเราปิดเรื่องซาร่าได้แล้วอะทีมลิเวอร์พูลชุดนี้จริงๆเป็นยังไงกันแน่พอถ้าหากว่าเรื่องของโมซาลาห์ถ้ามันเคลียร์กันได้แล้วเนี่ยมันจะสามารถผ่านไปได้หรอคือทีมโดยรวมเนี่ยมันก็เล่นกันไม่ดีใช่ไหมล่ะและยิ่งถ้าคุณไปเปรียบเทียบกับความคาดหวังในตอนต้นฤดูกาลด้วยแม็กกาก็บอกว่าโหตอนนี้ทีมแม่งเล่นไม่ออกเลยดาร์เรนเฟลเชอร์ก็ได้พูดต่อครับบอกตอนเนี่ยอาร์เนอร์สล็อตเขาแก้ไขได้มากแค่ไหนเพราะว่าจนถึงในตอนนี้มันดูเหมือนว่าเขายังไม่สามารถหาทีมที่ลงตัวได้แถมยังหาแผนการเล่นที่ใช่ไม่ได้เลยผลงานก็ยังไม่นิ่งถ้ามองถึงภาพรวมสภาพทีมในตอนนี้กับจุดที่ควรจะไปถึงมันเป็นงานที่ยากลำบากมากแค่ไหนกันแม็กกาก็ได้บอกว่ามันยากแล้วก็มันใหญ่กว่าที่พวกเราคิดกันเยอะนะคือมันน่าสนใจมากว่าในเดือนมกราคมเนี่ยพวกเขาจะทำอะไรบ้าง ผมคิดว่าพวกเขาจะต้องซื้อนักเตะเข้ามาเพิ่มแน่นอน ก่อนที่ดาเรนเฟชเชอร์ก็บอกว่าเงินยังมีอยู่ใช่ไหม เพราะว่าในตอนซัมเมอร์พวกเขาได้มีการใช้เงินไปเยอะมากแล้ว แม็กกาก็บอกว่ามีผมว่าทีมยังมีเงินเหลืออยู่ ก่อนที่สตีเวนเจอร์ราร์ดจะได้พูดขึ้นมาครับบอกว่ามีเงินไม่มีเงินเนี่ยมันขึ้นอยู่ว่าซาลาห์เขาจะย้ายทีมหรือเปล่า คราวนี้ทุกคนนี่ฮาแตกหัวเราะลั่นเลยครับ แม็กกาก็ได้บอกว่าถ้าซาลาห์ย้ายอ่ะโอ้โหเงินแม่งมาเต็ม ทุกคนเนี่ยหัวเราะกันต่ออีกรอบนึงดังลั่นไปหมด ก่อนที่ดาเรนเฟชเชอร์จะบอกว่าเห็นไหมเห็นไหมซีวีมึงเริ่มอีกแล้ว และเดี๋ยวมันก็เป็นความผิดของกูอีก เจอร์ราร์ดก็บอกโอเคงั้นกูหยุดแล้วงั้นกูไม่พูดแล้ว แม็กกาเขาก็ได้บอกว่าคือผมรู้จักสโมสรนี้ดีมากนะ ถึงแม้ว่าในช่วงซัมเมอร์เนี่ยทีมจะใช้เงินเยอะแล้วก็สามารถเสริมทีมได้ดี แต่ผมคิดว่าทีมมันยังขาดความแข็งแกร่งในแนวลึกอยู่ ผมจึงคิดว่าในเดือนมกราคมเนี่ยทีมจะต้องซื้อกองหลังเข้ามาเพิ่มแน่ ถ้าไม่ซื้อผมจะโคตรแปลกใจเลยดาเรนเฟชเชอร์ก็บอกว่าโอเค ทีนี้ผมอยากจะให้คุณสวมบทกองหน้าเบอร์ 9 ดูบ้าง ในตอนซัมเมอร์เนี่ยพวกคุณซื้อตัวเอกิติเก้เข้ามาร่วมทีม และสุดท้ายก็ได้ตัวอเล็กซานเดอร์อิซักเข้ามาอีก เอกิติเก้เขาเล่นตรงกลางได้ดีมาก และก็ดูเหมือนว่าเขาอยากจะรับบทเบอร์ 9 ด้วย และคุณคิดว่าอิซักกับเอกิติเก้เนี่ยสามารถลงเล่นเป็นตัวจริงพร้อมกันได้ไหมอัลลี่แมคคอยเขาก็ได้พูดขึ้นมาครับบอกว่าผมพูดแบบเดียวกันกับอาร์เซนอลเลย ก็คือผลักดันเอเซ่ให้ไปอยู่ด้านซ้าย แต่ว่าให้เขาเล่นด้านในมากหน่อย ส่วนด้านกว้างก็ให้เป็นหน้าที่ของคาราฟิโอลี่ไป และผมก็คิดว่าเอกิติเก้เขาสามารถเล่นด้านข้างได้ดีกว่าอิซัก เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าใครควรจะเป็นเบอร์ 9 ผมว่ามันก็ควรจะเป็นอิซักนั่นแหละ โดยที่เอกิติเก้เขาอาจจะไม่ได้แฮปปี้ แต่เราก็ต้องหาวิธีทำให้มันลงตัวให้ได้ เจอราร์ดก็ได้พูดขึ้นมาว่าผมคิดว่าลิเวอร์พูลจะต้องมีการขยับตัวในตลาดเดือนมกราคม เพื่อให้ทีมนั้นกลับมามีความสมดุลอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้ต้องยอมรับว่าพวกเขามีนักเตะพรสวรรค์ในทีมเยอะมากเลย ซึ่งเราก็ต้องชมทีมงานซื้อขายของลิเวอร์พูลว่าเก่งมากๆ สามารถทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมมาโดยตลอด แต่ว่าปัญหาที่แท้จริงก็คือ โครงสร้างของทีมมันเสียสมดุลไปหน่อย โดยเฉพาะหลังจากที่เสียหลุยส์ดีอาร์สไป และก็ไม่ได้หาคนที่เป็นตัวแทนโดยตรงเข้ามา กักโปก็โดนกดดันหนักมากๆให้เป็นคนแบกตำแหน่งฝั่งซ้าย ซึ่งมันไม่ใช่ภาระที่ควรจะต้องเขารับมือคนเดียว ตอนนี้มันแทบจะไม่มีใครเป็นตัวแทนตามธรรมชาติของตำแหน่งนั้นจริง ๆ แล้ว ดังนั้นมันก็อาจจะต้องเป็นโฟเรียนเวียสหรือว่าจะเป็นเอกิติเก้ แต่ที่แน่นอนที่สุดเลยก็คือ พวกเขาจะต้องซื้อเซนเตอร์แบ็กเข้ามาเพิ่มแบบด่วนๆเลย และในมุมมองของผม สิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้มันเป็นผลรวมของหลายอย่างมากๆ ตัวหลักบางคนฟอร์มตก เรื่องของดิโก้โชตาความกระหายหลังจากได้แชมป์มันลดลงนิดหน่อย อาการบาดเจ็บของนักเตะหลาย ๆ คนในจุดสำคัญ นักเตะใหม่กับนักเตะเก่ายังไม่สามารถจูนกันได้ และก็มีการเปลี่ยนแปลงหลายตำแหน่ง จนทีมกำลังอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนผ่าน แต่ถ้าถามว่าลิเวอร์พูลจะสามารถกลับมาได้ไหม ผมว่าได้แน่นอน ถ้าเดือนมกราคมนี้สามารถทำงานได้ดี สามารถแก้สมดุลของทีมได้ลงตัว อีซักสามารถกลับมาฟิตได้ โฟเรนเวียสเริ่มจะจับจังหวะเกมได้ และก็สามารถเคลียร์สถานการณ์ของโมซาลาห์ให้จบลิเวอร์พูลจะกลับมาอยู่ในตำแหน่งที่ควรอยู่ได้เร็วมาก ไม่ได้ห่างจากที่คิดเลย แมกกาก็บอกว่านั่นแหละประเด็นสำคัญ ปีที่แล้วเนี่ยลิเวอร์พูลมีตัวรุกถึง 5 คน แต่ปีนี้ดันเสียลุยดิอาสไป เป็นการขาดหายที่ใหญ่มากนะ เพราะว่าเด็กคนนี้มันเก่งจริงลิเวอร์พูลอยากจะเก็บเขาไว้ แต่สุดท้ายมันก็เป็นเคสที่เราไม่สามารถทำอะไรได้ เราห้ามเขาไม่ได้ เพราะว่านักเตะต้องการจะย้ายทีม และพอเขาไปอยู่ที่บาเยิร์นเขาเล่นได้ดีมาก ดังนั้นการขาดหลุยส์ ดิอาซไปเนี่ยมันส่งผลเสียหนักมากๆ ดาร์เรน เฟลเชอร์ก็บอกว่าก่อนจบ ผมขอถามอะไรนิดนึงนะ เพราะว่าคุณได้พูดว่าทีมซื้อขายของลิเวอร์พูลเนี่ยเขาทำงานได้ดีมากๆ มันเก่งมากๆ ผมก็เลยอยากจะรับบทคนคิดต่างนิดนึงว่าฟูลแบ็กที่ลิเวอร์พูลได้เซ็นเข้ามาเนี่ยมันต่างจากเดิมหรือเปล่า ทั้งเคอร์เคชทั้งฟริมปง มันคนละสไตล์กับโรเบอร์สันและก็เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนไหม เจอร์ราร์ดก็บอกว่าเคอร์เคชเนี่ยไม่ต่างจากโรเบอร์สันเท่าไหร่นะ ดาร์เรนเฟลเชอร์ก็บอกเฮ้ยจริงเหรอ เจอร์ราร์ดก็บอกว่าเอ้ยต่างตรงไหนอ่ะสองคนนี้สไตล์เดียวกันเลย วิ่งขึ้นวิ่งลงได้ทั้งวัน เป็นฟูลแบ็กตัวรุกเหมือนกัน ดาร์เรนเฟลเชอร์ก็บอกว่าโรเบอร์สันเขาเก่งกว่าเคอร์เคชในการเล่นเกมรับนะ เจอร์ราร์ดเขาก็บอกว่าใช่ แต่มันก็เพราะว่าโรเบอร์สันมีเกมมากกว่าถึง 400 เกม เขาอยู่ในระดับที่สูงกว่า ประสบการณ์ก็เยอะกว่า มันเป็นเรื่องธรรมดามากๆ แม็กก้าก็พูดขึ้นมาว่าคุณจะเอาคุณภาพกับสไตล์การเล่นเนี่ยมาเปรียบเทียบกันไม่ได้ มันคนละเรื่องกันเลย เจอร์ราร์ดก็บอกว่าส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าโรเบอร์สันควรจะเป็นตัวจริงอยู่ ถึงแม้ว่าจะมีเคอร์เคชเข้ามาแล้วก็ตาม แต่ว่าเคอร์เคชเนี่ยก็ควรเข้ามาเรียนรู้จากเขาเคารพรุ่นพี่คนนี้ เขาเล่นเกมนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาแล้ว และก็เป็นถึงกัปตันทีมชาติสกอตแลนด์ด้วย อย่างตอนนี้คล็อปเขาคุมทีมอยู่เนี่ย เขาจะซื้อเด็กๆเข้ามาแบบค่อยๆ ให้ปรับตัวก่อน ทั้งวัฒนธรรมสโมสร ทั้งความกดดัน และพอเด็กคนนั้นเขาพร้อมจริงๆแล้ว จึงค่อยๆ ให้เด็กคนนั้นเขาได้รับโอกาสการลงสนาม ดาร์เรนเฟลเชอร์ก็บอกว่าแล้วฝั่งขวาล่ะ ฟริมปงนี่คนละเรื่องกับเทรนต์เลยนะ เจอร์ราร์ดก็บอกว่าฟริมปงเนี่ยเป็นวิงแบ็กเต็มตัว ไม่ใช่ฟูลแบ็กแบบเทรนต์แม็กก้าก็บอกว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยคิดว่าฟริมปงกับเคอร์เคชย้ายเข้ามาแล้ว จะต้องดีกว่าเทรนต์กับโรเบอร์สัน แต่ว่าทั้งเทรนต์ทั้งโรโบลงเล่นมาเป็นหลายร้อยนัด คว้าแชมป์ให้กับทีมได้ทุกแชมป์แอสซิสต์อีกนับไม่ถ้วน การเข้ามาแทน 2 คนนี้มันไม่ง่ายอยู่แล้ว เจอร์ราร์ดก็บอกว่าถ้าถามผมตอนนี้นะ ผมให้คอนเนอร์แบรดลีย์เป็นแบ็คขวาเบอร์หนึ่งของทีม ถ้าต้องเลือก11ตัวจริง ยังไงตอนนี้แบรดลีย์ก็ต้องมาก่อน ส่วนฟริมปงเนี่ยเขายังต้องพิสูจน์อีกเยอะ เขาเคยทำผลงานได้ดีที่เซลติก ซึ่งผมก็รู้ เพราะว่าตอนนั้นผมอยู่ที่เรนเจอร์ส และผมก็เอาไรอันเคนลงไปดวลกับเขาตลอด ซึ่งผมรู้เลยว่าเขายังต้องพัฒนาอีกเยอะมาก ก่อนที่ดาร์เรนเฟลเชอร์จะพูดปิดรายการครับว่าวันนี้ทุกคนเนี่ยพูดกันดุเดือดมากๆ พูดคุยกันตรงๆ ให้ข้อมูลได้ดีมาก ยังไงก็ขอขอบคุณเจอร์ราร์ดแมกกาแล้วก็แอลลี่แมคคอยด้วย